สวัสดีครับ ผมครูมานะอินทรสว่างครับ สอนวิชาฟิสิกส์จากโรงเรียนศึกษานารีนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับ ครูอภิชาติร่มลำดวน สอนวิชาฟิสิกส์แล้วก็มาจากโรงเรียนศึกษานารี กรุงเทพมหานครเหมือนกันนะครับ วันนี้เรามีสื่อสำหรับจัดการเรียนการสอนโดยใช้บอร์ด KidBright ชื่อว่า ระบบปรับทิศทางอัตโนมัติสำหรับสายอากาศยูกิไดโพลที่ติดตั้งกับสถานีอุตุน้อยครับ แนวคิดในการพัฒนาผลงานนี้ก็เริ่มจากที่โรงเรียนศึกษานารีเราอะได้มีการเปิดสอนวิชาสมองกล KidBright แล้วเราก็ได้ทำบอร์ดเสริมเพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน นะครับ เราก็เลยอยากจะเอาตัวไอ้สื่อตัวเดิมที่เรามีอยู่เนี่ยเอามันมาใช้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ภายใต้ ธีมของงานนี้ในหัวข้ออุตุนิยมวิทยากลางวันกลางคืนเนี่ยเราก็ มาดูว่าเราก็เลยมาศึกษาดูว่าเราจะเอาสองสิ่งเนี้ย เอามาให้มันเหมาะสมกันได้ยังไง เราก็ไปเริ่มวิเคราะห์เนื้อหาที่เราสอนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ก็พบว่าในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าเนี่ย มีเนื้อมีเนื้อหาเกี่ยวกับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการส่งสัญญาณจากดาวเทียมมายังสถานีภาคพื้นดิน แล้วก็วิชาโลกและดาราศาสตร์ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้าเช่นกัน มีเนื้อหาเกี่ยวกับภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา เราก็เลยเอา แนวคิดทั้งสองด้านเนี่ยมารวมกัน สร้างเป็นสื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนสอนการสอน ที่เราจะเอาไปใช้ในโรงเรียนศึกษานารี ซึ่งมีรูปร่างลักษณะดังที่ท่านเห็นต่อไปนี้ครับ สื่อการเรียนการสอนตัวเนี้ย ที่เราจะนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านการศึกษาและอย่างแรกที่เราเห็นเลย เราจะได้สื่อที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในวิชาฟิสิกส์ม ห้า เรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า แล้วก็วิชาโลกดาราศาสตร์ เรื่องภาพถ่ายดาวเทียมจาก ดาวเทียมอุตุนิยมวิทยา ก็คือจะทำให้นักเรียนได้ได้เห็นว่าวิธีการทำงานของการส่งสัญญาณ จาก ดาวเทียมมายังสถานีภาคพื้นดินเนี่ยเขามีวิธีการรับยังไง เพราะปกติ สายอากาศแบบยูกิไดโพเนี่ยมันจะประกอบด้วย เสานำทิศทางตัวสะท้อนคลื่นแล้วก็ตัวรับสัญญาณ ปกติเนี่ยเวลาเราจะรับเนี่ยเราจะต้องใช้วิธีปรับมือเนาะแล้วคือแบบให้มันเคลื่อนตามที่ดาวเทียมเคลื่อนที่ แต่ระบบเนี้ยมันจะสามารถปรับอัตโนมัติเทียบกับตำแหน่งที่ดาวเทียมเนี่ยพ้นจากเส้นขอบฟ้าไปตกเส้นขอบฟ้าอีกพักหนึ่งโดยที่เราสามารถเขียนโปรแกรมแล้วก็ควบคุมตามระยะเวลาที่กำหนดได้ครับงานชิ้นนี้มีจุดเด่นยังไงเนาะอันที่หนึ่งเลยก็คือเราอะเลือกใช้บอร์ด KidBright ที่ ปกติเราจะมองว่าบอร์ด KidBright คือเอาไว้ทำของเล่น เอาไว้ทำอะไรเหมือนกับให้เด็กทดลองง่ายๆ แต่อันนี้คือเอามาใช้งานจริงๆเลย นะครับ สามารถควบคุมมอเตอร์ สิบสอง โวลต์ที่เราเราจะมองว่ามันมีกำลังไฟฟ้าสูงนะครับ สามารถใช้ได้จริงๆ แล้วก็สามารถสาธิตให้เห็นว่ามันสามารถปรับทิศทางได้จริงๆ แล้วก็จะทำทำให้เรามองเห็นว่าไอตัว KidBright ไอ ดี อี มันสามารถเขียนโปรแกรมควบคุมที่เอาไปใช้งานได้จริงๆ ไม่ใช่เป็นการเอามาทำเป็นอะไรครับ ระบบจำลองหรือว่าของเล่น เพราะนี้มันจะเป็นสิ่งที่แตกต่างจากที่เราใช้บอร์ด KidBright ในรูปแบบเดิมๆ ปกติเนี่ยเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะเนื้อหาทั้งสองเรื่องที่ผมพูดถึงไปเนี่ยเรื่องภาพถ่ายดาวเทียมอุตุนิยมวิทยากับเรื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะเราจะเป็นลักษณะของการสอนที่เราเรียกว่าอะไรอะบอกความรู้กับนักเรียน เพราะเราไม่มีสื่อไม่มีอุปกรณ์เลย แต่ตอนนี้เป็นต้นไปเราจะมีการทดลองง่ายๆ การสาธิตอะไรให้เด็กเห็นได้จริง มันก็จะเป็นรูปแบบของการเรียนที่ในปัจจุบันกำลังนิยมกันเขาเรียกว่า active learning เป็นการเรียนที่ผู้เรียนมีบทบาทสำคัญในการจัดการเรียนการสอนมากกว่าครูผู้สอน เพราะฉะนั้นผมก็เลยเห็นว่าตัวนี้จะทำให้พัฒนารูปแบบการจัดการเรียนการสอน ที่จะสร้างนักเรียนเนี่ยให้ไปเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไปได้ครับ